เดี๋ยวเรามาดูด้านของตารางมวยนะครับ ในด้านของช่องห้าวันนี้กันนะครับศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเกียรติเพชรช่องห้านะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมเมธานะครับจะมาอัปเดตครับไปด้านของโปรแกรมมวยนะครับศึกท่อน้ำไทยมวยไทยเกียรติเพชรช่องห้าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยให้นะครับ ผมเมธาก็เกาะติดขอบตาชั่งแต่เวลาตีสี่ครึ่งนะครับสนอกสนใจนะครับสมัครมวยหูนะครับสายทำงานนะครับระบบรายเดือนเท่านั้นครับย้ำว่ารายเดือนเท่านั้นไม่มีรายวันไม่มีรายสัปดาห์นะครับมวยหูเมธามีแต่รายเดือนเท่านั้นนะครับไม่มีรายวันไม่มีรายสัปดาห์ครับเบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ หก สาม สี่ สอง หก เก้า หนึ่ง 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 ศูนย์ หก สาม สี่ สอง หก เก้า หนึ่ง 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 ศูนย์ หก สาม สี่ สอง หก เก้า หนึ่ง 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 ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง หก เก้า หนึ่ง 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 เช่นกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านของตารางมวยช่องห้ากันนะครับ สำหรับด้านของมวยช่องห้าวันนี้นะครับก็ชกกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ วันนี้ช่องห้านะครับถ่ายทอดสดศึกท่อน้ำไทยมวยไทยเกียรติเพชรคู่ที่หนึ่งนะครับพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์เจอกับทางเชิงเอกนะครับ สิทธิ์กำนันจิรวัตรหรือทางเจ้าเดชภาคินสิทธิ์กำนันจิรวัตรนะครับคู่ที่สองนะครับทหารเอกนายกเอท่าสาราเจอกับทางจอมโหด นะครับไก่แจ้หลังสิทธิ์นะครับ คู่หนึ่งนี่พรพิทักษ์นะครับเจอกับทางเชิงเอกนั้นหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับคู่ที่สองนะครับทหารเอกนะครับเจอกับทางจอมโหดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์และคู่เอกนะครับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสเจอกับทางเพชรแสนสุขโชติบางแสนหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดฟ้ามงคลสอโชคมีชัยเจอกับทางไผ่สีทองศักดิ์โสพลหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับกลับไปด้านของตารางมวยด้านของวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทางสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจมาร่วมงานเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับกับกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดสมัครแล้วได้เข้ากลุ่มไลน์เสียงมวยได้เข้ากลุ่มไลน์ราคามวยได้เข้ากลุ่มไลน์พิมพ์ได้เข้ากลุ่มไลน์ข้อมูลฟุตบอลนะครับเลือกเอาว่าจะเข้ากลุ่มอะไรหลังจากสมัครแล้วบอกว่าผมเมธาแนะนำนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอแจ้งในด้านของบรรยากาศนะครับแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ วันนี้ขอจบบรรยากาศนะครับที่เวทีมวยนะครับสยามอ้อมน้อยแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็อัปเดตนะครับสองช่องให้แล้วนะครับทั้งช่องสามและช่องห้าดูได้นะครับใน YouTube เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางการติดตามผมเมธาช่องทางที่หนึ่งนะครับช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองครับช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่นะครับช่องทางนะครับ YouTube เมธาเจ็ดสีนะครับสี่ช่องทางการติดตามผมเมธาสำหรับวันนี้นะครับขอจบการ แจ้งในด้านของบรรยากาศยามเช้านะครับที่ จังหวัดสมุทรสาครนะครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้ช่องเจ็ดสีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ